สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับทิพวัลย์เช่นเคยใน YouTube ช่องทิพวัลย์ผู้นำทางแห่งความสำเร็จ แน่นอนค่ะ เมื่อเจอกับทิพวัลย์ก็ต้องมีเรื่องราว สาระดีๆ มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ วันนี้ทิพวัลย์จะมาแบ่งปันในหัวข้อ 3 เครื่องมือนะคะ ของกฎแรงดึงดูด เอ๊ะ หลายคนหลายท่านยังไม่เคยทราบว่ากฎแรงดึงดูดคืออะไร กฎแรงดึงดูดคือสิ่งที่จะนำพาให้ เรานั้น ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้น และ เป็นความสำเร็จ ที่ยั่งยืนถ้าเราเข้าใจกฎของมันนะคะ ซึ่งวันนี้ที่ว่าจะมาแบ่งปัน 3 เครื่องมือของกฎแรงดึงดูดนะคะ เรามาดูกฎข้อที่ 1 กันนะคะ นั่นก็คือ มีความเชื่อว่าสิ่งสิ่งนั้นมันเป็นจริง และคิดซ้ำๆซ้ำๆในสมอง เช่นทิพวัลย์ทำธุรกิจสุขภาพ ทิพวัลย์ก็เชื่อมั่นว่า ฉันมีลูกค้าเข้าร้าน ฉันทุกวัน มีลูกค้ามาใช้บริการร้านค้าฉันทุกวัน มีลูกค้าซื้อสินค้าฉันทุกวัน และเราก็คิดซ้ำๆซ้ำๆ ทั้งที่ความเป็นจริงนั้นยังไม่มีลูกค้าเข้ามาเลย เพียงแค่เราคิดในจินตนาการของเรา ในสมองของเราและ ในสมองของเราว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว นี่คือกฎข้อที่1 ต่อมากฎข้อที่2นะคะ นั่นก็คือ เรานั้น ต้อง มองเห็นภาพด้วยนะคะ มองเห็นภาพว่า เรื่องนั้นมันเกิดขึ้นจริง มันกำลังเป็นอยู่ ซึ่งทั้งที่จริงนั้นมันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้น เช่น เรา มีเงินในบัญชี 1 ล้านบาท ทั้งที่ในความเป็นจริงนั้นมันก็ยังมีไม่ถึง แต่เรามอง ภาพว่าตอนนี้มีเงินในบัญชีของเรานั้น 1 ล้านบาท นะคะ หรือหลายคนอาจจะ มีความ เชื่อมั่น ปรารถนาว่าตอนนี้ ฉันกำลัง นั่งรถเบนซ์สุดหรูคันละ10 ล้านบาทนะคะ ฉันมีความสุขมากๆนะคะ เป็นรถเบนซ์คันสีแดงนะคะ ที่ฉันปรารถนา ฉันกำลังนั่งมันอยู่ ฉันกำลังขับมันอยู่ คิดเห็นภาพมันทุกวันทุกวันนะคะ นี่คือกฎข้อที่2นะคะ ต่อมา ข้อที่3นะเครื่องมือที่3นั่นก็คือ การลงมือทำด้วยความสนุก หลายคนหลายท่านทำงานต่างๆประกอบอาชีพต่างๆไม่ได้ทำด้วยความสนุกทำไปงั้นๆไม่รู้จะทำอะไรก็ทำไป นะคะนั่นแหละค่ะคือคลื่นของท่านนั้นมันจูนไม่เข้ากันแต่เมื่อไรก็ตามที่ท่านนั้นทำด้วยความสนุกทำด้วยใจรักลงมือทำอย่างมีความสุขสนุกสนาน นะคะ มันจะทำให้ท่านนั้น ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้เร็วและง่ายขึ้นนั่นเองนะคะอย่างเช่น เรารักในการ พูดอย่างที่พวันพูดเนี่ยที่วันรักในการพูดที่วันมีความสุขที่วันได้บอกต่อแชร์กับผู้คน ที่วันมีความสุข ในการแบ่งปันนี่แหละค่ะ คือตัวอย่าง ของ กฎข้อที่3นะคะเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ3เครื่องมือของกฏแรงดึงดูดคือ1เชื่อมั่นและคิดซ้ำๆซ้ำๆนะคะต่อมาข้อที่2นั่นก็คือสร้างภาพ สิ่งที่เราปรารถนาแล้วก็ มองเห็นอยู่กับมันซ้ำๆซ้ำๆ แล้วข้อที่3นั่นก็คือลงมือทำด้วยความสุขสนุกสนาน ทำด้วยใจรักนั่นเองนี่แหละค่ะ คือ3กฎของแรงดึงดูดที่จะนำพาให้เรานั้นประสบความสำเร็จในด้านต่างๆที่เราปรารถนาได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่าน ลองนำไปใช้ดูนะคะรับรองว่าสิ่งที่ท่านปรารถนาอาจจะสำเร็จในไม่ช้าอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ